สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวขนมหม้อแกงร้านลูกเจี๊ยบที่อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ขนมหม้อแกงร้านลูกเจี๊ยบนะครับ ที่ผมจะรีวิวครับนี่เลย ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นถ้วยเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเหมาะไว้โหสำหรับไว้ทานคนเดียวเลยนะครับ ผมเห็นไหมครับลักษณะนะครับ ก็ข้างล่างนี้ครับก็จะเป็นถ้วยฟอยล์นะครับ ข้างบนก็จะเป็นฝาใสๆเอาไว้ครอบครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์เลย เป็นสติกเกอร์เอาไว้คาบยาวเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีตานะครับ ตาของเป็นลูกเจี๊ยบนะครับ แล้วก็มีช้อนนะครับ เอาไว้ทานนะครับ ผมซื้อมาเราก็สามารถทานได้เลยนะครับ ส่วนราคาราคานี่คือย่อมเยาวมากนะครับถ้วยละสิบแปดบาทนะครับ แต่จะมีบางช่วงนะครับที่เขาจัดโปรโมชั่นก็คือหกถ้วยร้อยนะครับ ถ้าเขาจัดโปรโมชั่นนะครับหกถ้วยร้อยเราก็จะซื้อ แล้วก็เขาก็จะใส่ถุงมาให้เรานะครับ เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ถุงน่ารักมากเลยนะครับ เป็นลูกเจี๊ยบนะครับโอ้โหนี่ลูกเจี๊ยบเป็นถุงสีแดงนะถุงแบบนี้เลยนะครับที่เราไปซื้อมานะครับ แล้วเราก็จะเป็นถ้วยเล็กๆนะครับ ไว้พร้อมทาน ร้านลูกเจี๊ยบนะครับ เป็นร้านที่ดั้งเดิมเป็นสมัยแรกๆของเพชรบุรีนะครับ ผมเนี่ยอยู่เพชรบุรีมานานนะครับ ทุกครั้งที่ผมกลับมาเพชรบุรีนะครับ ผมจะต้องซื้อเนี่ยขนมเนี่ยกลับไปฝากเพื่อนๆที่ทำงาน หรือไม่ผมก็จะซื้อติดตู้เย็นไว้ทานนะครับ ขนมหม้อแกงนะครับ ถ้าเราเก็บที่อุณหภูมิปกตินะครับ ก็จะอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง วัน แต่ถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็นก็จะเก็บได้ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์หรือว่า เจ็ด วัน แต่ถ้าเราอยากเก็บไว้ได้ทานนานๆเลยโหนะครับ แนะนำเลยครับ แช่ห้องฟิตเลยนะครับ ถ้าเราแช่ห้องฟิตนะครับโหเรารับรองได้มากเลยครับว่าเราจะเหมือนได้กินไอติมอะไอติมหม้อ